สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหลวงพ่อเกตุ วัดเกาะหลัก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ องค์นี้เป็นรูปหลวงพ่อเกตุ ครึ่งองค์ มียันสองข้าง เขียนด้านล่างว่าหลวงพ่อเกตุวัดเกาะหลัก ด้านหลัง มีถุงทอง เขียนว่าเงินทองนาค มีคำอวยพร อายุวันนะ สุขะพละ ธนสารสมบัติ หลวงพ่อเกตุ ท่านมีความชำนาญ ด้านการเทศน์ทำนองแหล่ ชาดกต่างๆ ด้านการปกครอง ท่านเป็น รองเจ้าอาวาสวัดเกาะหลัก เจ้าอาวาสวัดกุยบุรี และเป็นเจ้าอาวาสวัดเกาะหลักปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง เจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และเป็นเจ้าคณะจังหวัดในปีสองเก้า หลวงพ่อท่านนับว่าเป็นศิษย์เอกสายตรง ของหลวงปู่เปี่ยมวัดเกาะหลัก หนึ่งในเกจิอาจารย์สมัยสงครามอินโดจีน และสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งทหารไทยที่ออกรบในสมัยนั้น ในพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบก มีการปะทะกับทหารไทยอย่างดุเดือด ทหารสมัยนั้นมีของดีจากหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเกตุนั่นเอง ทหารไทยได้ต่อสู้ยิงกับทหารญี่ปุ่น ทั้งฟันแทง เป็นเรื่องที่เล่าขานกันมาแต่อดีต สำหรับหลวงพ่อเปี่ยม นับเป็นปรมาจารย์องค์หนึ่งของเมืองไทย ที่มีชื่อเสียง เป็นหนึ่งในร้อยแปดรูป ที่เข้ามาปลุกเสก พระที่วัดราชบพิตร ในช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หลวงปู่เปี่ยม ท่านเลื่องลือด้านวิชาอาคม โหราศาสตร์ ยากที่ใครจะเทียบ แม้แต่สมเด็จพระสังฆราชวัดสระเกศ ผู้มีชื่อเสียงด้านโหราศาสตร์ หลวงปู่เริ่มวัดจุกกระเชอ เคยเรียนโหราศาสตร์ ยังขอเรียนวิชาโหราศาสตร์ บางอย่างจากหลวงปู่เปี่ยม หลวงพ่อเกตุได้จำพรรษาอยู่ที่วัดวังยาว เป็นระยะเวลาหนึ่ง และได้มาจำพรรษาที่วัดเกาะหลัก เพื่อเรียนวิชากับหลวงปู่เปี่ยม ได้ถ่ายทอดวิชาให้หลวงพ่อเกตุ นอกจากนี้ หลวงพ่อเกตุท่านยังเป็นอาจารย์องค์หนึ่งของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก เพราะท่านเป็นอุปัชฌาย์ให้หลวงพ่อยิดตอนบวช วัตถุมงคลท่านที่เด่นดังก็จะมีพระปิดตามหาอุด ตะกรุดที่ทำจากตะกั่วอวน ซึ่งเป็นที่นิยมมากในหมู่นักสะสมพระเครื่อง และตำรวจทหารในพื้นที่ ส่วนประสบการณ์ด้านเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันก็มีให้เห็นเช่นกัน วันนี้ก็พามาชม เหรียญหลวงพ่อเกตุ วัดเกาะหลัก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ